สวัสดีครับ ไอ ซี ที for Teacher กับผมเฉลิมชัยถึงดีศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตสามนะครับ กลับมาพบกับเพื่อนครูในช่วงช่วยครูคิดคิดช่วยครู ในเรื่องของการ ดาวน์โหลดไฟล์ต่างๆที่อยู่บน YouTube นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นไฟล์วิดีโอ นะครับ หรือสื่อการเรียนการสอนต่างๆที่อยู่บน YouTube นะครับ แต่ก็มี ข้อแนะนำนะครับว่าจะต้องเป็น สื่อ ที่เขาอนุญาตให้ดาวน์โหลดนะครับ ไม่อย่างนั้นจะเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ เมื่อคุณครูเจอ วิดีโอหรือสื่อการเรียนการสอนที่อยู่บน YouTube นั้นต้องการจะดาวน์โหลดลงมาจำเป็นจะต้องมีโปรแกรมช่วยดาวน์โหลดนะครับ โปรแกรมหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือ Free YouTube Download นะครับ โปรแกรมนี้นะครับ หรือจะ ไปที่เว็บไซต์นี้เพื่อดาวน์โหลดก็ได้นะครับ มีโปรแกรมให้โหลดฟรีครับ เมื่อคุณครูเจอไฟล์วิดีโอที่อยู่บน YouTube นะครับ หรือสื่อการเรียนการสอนต่างๆ ในรูปแบบวิดีโอนะครับที่อยู่บน YouTube ก็สามารถดาวน์โหลดโดยใช้โปรแกรมนี้นะครับ แต่ขอเตือนว่าอย่าละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ ซึ่ง เจ้าของวิดีโอนั้นจะต้องอนุญาตให้ดาวน์โหลดนะครับ ไม่งั้นจะเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ผิดกฎหมายนะครับ คุณครูจัดการ Copy ยู อาร์ แอล นะครับ ซึ่งเป็นที่อยู่ของวิดีโอนะครับ โดยไปคลิกที่ปุ่มแชร์นะครับ เลือก Copy ยู อาร์ แอล ขึ้นมานะครับ แล้วก็มาวางไว้ในโปรแกรม Free YouTube Download นะครับ คลิกที่ปุ่มตรงนี้นะครับ ที่ลูกศรชี้ แล้วก็ ไปคลิกที่ ลูกศรที่ชี้ลงนะครับ วิดีโอก็จะเข้ามาอยู่ในโปรแกรมนะครับ แล้วก็ไปคลิกที่ลูกศรที่ชี้ลงนะครับ ลูกศรตรงนี้นะครับ จะเห็นเปอร์เซ็นต์การดาวน์โหลด ปรากฏขึ้นนะครับ เมื่อดาวน์โหลดจนครบแล้ว จะมีเครื่องหมายแบบนี้นะครับ แปลว่า ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ตรงลูกศรชี้สีแดงชี้อยู่นะครับ จากนั้นคุณครูก็ตามไปดูไฟล์ที่ดาวน์โหลดนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นนามสกุล ดอท เอ็ม พี สี่ นะครับ เอ็ม พี สี่ ซึ่งสามารถนำไปใช้งานเพื่อจัดการเรียนการสอนนะครับ ก็ก็ขอย้ำนะครับว่าอย่าละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ เพราะว่าวิดีโอต่างๆที่อยู่บน YouTube นั้น เจ้าของวิดีโอนั้นอาจจะ ห้ามดาวน์โหลดก็ได้นะครับ ครับ ช่วยครูคิดคิดช่วยครูกับผมเฉลิมชัยถึงดีศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตสามนะครับ จากลาไปก่อนนะครับกับ ไอ ซี ที for Teacher พบกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ